สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอา HYUNDAI H วัน นะคะ Deluxe นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นหน้าเพชรเลยนะคะ ใครกำลังมองหา Hyundai หน้าใหม่ๆ แบบนี้แบบนี้นะคะ คลิปนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น H นี้จะเป็นรุ่น Deluxe นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศานะคะ รอบคันประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะ ใครหารถปีใหม่ๆ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด มาเริ่มจากไฟหน้านี้นะคะ จะเป็นโปรเจคเตอร์ นะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็ แล้วก็ที่โดดเด่นเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังนะคะ จะเป็นกระจังหน้าโฉมสุดท้ายนะคะ จะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสแล้วนะคะ จะเป็น จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ อ่า มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้าง ยางใหม่เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางใหม่เลย ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ แล้วก็มีกล้อง นะคะ มีกล้องด้านข้าง เมื่อสักครู่มีกล้องด้านหน้าด้วย ด้านข้างนะคะ ติดกันศาสตร์มานะคะ บานหน้าสองบานเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ติดฟิล์มกรองแสงนะคะ ลามิน่าเห็นโลโก้เลยนะคะ รอบคันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ จะเป็นประตูไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังนะคะ เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ จะเป็น ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังนะคะ ทั้งสี่จุดเลยนะคะ ตัวนี้มีกล้องมองหลัง นะคะ มีโลโก้ฮุนไดนะคะ แล้วก็ดีลักซ์ ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราเปิด ดูท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ จะเป็นเบาะสามแถวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ตามรอยเลย อยู่ตามรอยแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงอ่าฝาท้ายไม่มีถอดเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านในนะคะเบาะก็ยังใหม่ๆอยู่เลยพลาสติกยังไม่ลอกเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ นี่เจ้าของเก่าเขาแต่งด้านล่าง มาให้แบบนี้แล้วด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ เปิดเข้ามานะคะ ดูจากฝั่งคนขับกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านแผงประตูนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นสีทูโทนนะคะ จะเป็นสีเบจสลับกับสีดำนะคะ อ่าถังที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ อยู่จุดนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะกุญแจนะคะจะได้จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นะคะแล้วก็กระจก นะคะบานคนขับนะคะก็จะเป็นบานออโต้นะคะ ด้านข้างนะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูประตูด้านข้างกัน ค่ะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำประตูไม่มีถอดนะคะ เรามาดูแผงควบคุมตรงนี้กันบ้างนะคะเราสามารถเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ แสงแสงไฟนะคะบนเพดานนะคะภายในรถนะคะตรงนี้ได้เลยนะคะปรับความแรงของไฟตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูบนรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีครีมเอ่อสีเบจนะคะเป็นเบาะธรรมดานะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยหนัง Multifunction นะคะตัวนี้นะคะจะมี Multifunction สองฝั่งเลยนะคะสามารถ control วิทยุตรงนี้ได้เลยแล้วก็โหมด การใช้งานต่างๆนะคะฝั่งนี้นะคะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ค่ะ Cruise Control ได้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะตัวนี้นะคะเลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโล ค่ะเดี๋ยวเข้ามาในรถนะคะถ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก อ่าด้านนี้กันก่อนเลยนะคะด้านนี้นะคะรีโมทเครื่องเสียงนะคะอยู่ครบนะคะทั้งสองอันเลยนะคะ แล้วก็เรามาดู คู่มือการใช้งาน นะคะคู่มือการใช้งานตัวนี้อยู่ครบเลยนะคะคู่มือการใช้งาน นะคะอันนี้ก็ของเครื่องเสียง นะคะหรือแม้แต่ book service นะคะคันนี้ก็มีมาด้วยนะคะตัวนี้นะคะมีประวัติการเข้าศูนย์ มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดเลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ตลอดนะคะเข้าศูนย์ครั้งสุดท้าย หนึ่งแสนสี่ร้อย กิโลนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่า อยากจะสอบถามข้อมูลตัวรถนะคะเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์นะคะสอบถามรายละเอียด เกี่ยวกับตัวรถก็โทรติดต่อกันเข้ามาได้เลย นะคะมาดูที่เครื่องอ่าเอ่อหน้าจอกันบ้าง หน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็น อ่าจอเดิมติดรถเลยนะคะที่มากับรถ นะคะแล้วก็จะเป็นจอ Touch Screen นะคะมีระบบนำทางนะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ USB ได้ นะคะ Facebook นะคะ YouTube อะไรได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะเราสามารถปรับอ่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเราสามารถปรับมุมมอง ตามการใช้งาน แบบนี้ได้เลย หรือว่าเราจะมองด้านข้างอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ได้เลยหรือทั้งสองฝั่ง ทั้งคันนะคะรอบๆได้หมดเลยนะคะแอร์ด้านล่างนะคะเป็นแอร์ Digital นะคะมีที่เสียบ USB สองอันนะคะ ตัวนี้นะคะมีที่จุดบุหรี่นะคะแล้วก็ เบาะ ตัวนี้นะคะถ้ามีคนนั่งเราก็สามารถทำเป็นที่นั่งได้เลย แบบนี้นะคะหรือว่าถ้าเราพับมานะคะก็จะกลายเป็นที่วางแก้วแล้วก็ที่พิเศษนะคะตัวนี้นะคะมีที่ชาร์จ wireless นะคะตรงนี้ สะดวกสบายมากๆกับการใช้งานนะคะฝั่งคนขับนะคะมีที่วางแขนอย่างนี้นะคะสะดวกสบายในการใช้งานแล้วก็มาดูด้านบนเพดานนะคะเพดานไม่มีร่องรอยของการขีด ของรอยนิ้วมือนะคะหรือรอยดำเลยนะคะ แล้วก็มาดูที่บังแดดกันบ้าง ที่บังแดดนะคะทั้งสองฝั่ง นะคะจะมีกระจกนะคะแล้วก็มีไฟด้านบน แบบนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะไฟติดทั้งสองข้างนะคะแล้วก็รายละเอียดต่อไปเราไปดูที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ค่ะรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นะคะประตูนะคะจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะแล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังอีกสามแถวนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะปูพรมกระดุมนะคะด้านล่างตรงนี้รอบคันแล้วนะคะแล้วก็เบาะคู่หน้านะคะ สามารถหมุนได้ แบบนี้เลยนะคะหมุนได้ไม่ยากนะคะ อ่าหมุนหากันได้ทั้งสองตัวนะคะหรือว่า หรือว่าถ้าเราจะทำเป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะคะเราก็สามารถ ดึงเบาะตัวนี้นะคะออกมาได้เลย ดึงเบาะตัวนี้ อ่าทำเป็นที่นั่งอีกหนึ่งที่นั่งได้เลยนะคะส่วนเบาะแถวสองก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะคะลักษณะการใช้งานนะคะของเบาะแถวสามนะคะอ่าลูกค้าเก่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะอาจจะถอดออกออกไว้ที่บ้านนะคะแล้วก็เอามาติดไว้ นะคะตอนมาขายแอร์นะคะแอร์ก็จะมีทุกช่องของการนั่งเลยนะคะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะคะสบายสบายเลย นะคะไม่มีร้อนแน่นอน นะคะแล้วก็เรามาดูกันบ้างตรงนี้นะคะจะมีที่ปรับแอร์ สำหรับด้านหลัง ส่วนตัวนี้นะคะเป็นออโต้นะคะเวลาเราเปิดเดี๋ยวจะใช้มือง้างนะคะตัวนี้จะเป็นจอกลางนะคะจะลิงก์กับจอด้านหน้านะคะตัวนี้ แหมจะลิงก์กับจอด้านหน้าเลย อ่าแล้วก็ต่อไปนะคะรายละเอียดเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะตัวนี้มาเริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะฝากระโปรงนะคะตัวนี้ฝากระโปรงเดิมนะคะไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะคะแผ่นกันความร้อนดูได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมา ตัวนี้นะคะจะเป็น HYUNDAI H วัน นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะตัวนี้ ขนาดเครื่องยนต์ก็ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวตัวรถนะคะ ภายในแล้วก็ภายนอกนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังหาฮุนไดปีใหม่ๆอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะลองโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนก็ได้นะคะ เราเอาคันนี้นะคะมาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะย้ำอีกทีนะคะเป็น HYUNDAI H วัน นะคะ Deluxe ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเอามาจัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะ ราคานะคะเราขายกันอยู่แค่เพียงหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะคะ ย้ำอีกทีนะคะหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันบาท ตัวนี้นะคะเปิดออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาเกือบล้านแปดเลยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดของเราก็สามารถจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่ซื้อเงินสดจะสอบถามข้อมูลประวัติตัวรถนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ลูกค้าท่านใดที่จะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ของเราอยู่ที่ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า กรุงเทพตลิ่งชันนะคะ หรือว่าเลยสายใต้ใหม่มาประมาณ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ